Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt
สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้นะคะ จะเป็นวิธีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินแบบ Bill Payment ในเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีค่ะ การรับชำระเงินผ่านระบบ Cross Bank Bill Payment ผู้ใช้งานจะต้องสมัครใช้งานระบบ Cross Bank Bill Payment กับธนาคารให้เสร็จเรียบร้อยก่อน จึงจะสามารถรับชำระเงินผ่านระบบ Cross Bank Bill Payment ได้ โดยสามารถตั้งค่าการรับชำระเงินได้ตามวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ ตั้งค่าช่องทางการชำระเงิน หลังจากเข้าสู่ซอฟต์แวร์ Leceipt เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้สังเกตเมนูด้านซ้ายมือค่ะ แล้วคลิกที่หัวข้อข้อมูลภายในค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ช่องทางการชำระเงิน ที่หน้าช่องทางการชำระเงินให้เลือกที่ Cross Bank Bill Payment โดยจะมีรายละเอียดการตั้งค่าต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ในส่วนของแสดง Cross Bank Bill Payment บนเอกสารให้เลือกเปิดค่ะ ในส่วนของเปิดให้ลูกค้าระบุจำนวนเงินเองให้เลือกปิดค่ะ ในส่วนของระบุเลขที่อ้างอิงให้เลือกเป็นปิดค่ะ สำหรับในส่วนของเลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลัก ให้กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลักค่ะ จากนั้นทำการกรอกในส่วนของเลข suffix 2 หลักจากธนาคารที่ท่านลงทะเบียน Cross Bank Bill Payment ไว้ค่ะ เมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่มบันทึก จากนั้นจะแสดงข้อความด้านบนว่า บันทึกสำเร็จ จัดทำใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี สำหรับการจัดทำใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มสร้างเอกสารด้านซ้ายมือค่ะ จากนั้นให้คลิกเลือกที่ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี แล้วจะเข้ามาสู่หน้าสร้างเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีทำการกรอกข้อมูลที่แบบฟอร์ม สร้างเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี เช่น ข้อมูลลูกค้า เลขที่เอกสาร วันที่ออกเอกสาร วันครบกำหนดชำระเงิน และข้อมูลในส่วนของรายการสินค้าค่ะ ด้านล่างถ้าหากว่ามีหมายเหตุก็ทำการกรอกนะคะ ในตัวอย่างนี้ไม่มีค่ะ จากนั้นทำการกรอกในส่วนของชื่อผู้จัดทำค่ะ เปิด Cross Bank Bill Payment ด้านล่างนะคะก็จะพบในส่วนของ Cross Bank Bill Payment ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือจะแสดงข้อมูลในส่วนของแบบฟอร์มการชำระเงินหรือว่า Pay in Slip ที่ได้ทำการตั้งค่าเอาไว้ค่ะ และรวมไปถึง QR Code เพื่อให้ลูกค้าชำระเงินผ่านการสแกนผ่านแอปธนาคารค่ะ แล้วให้ระบุรหัสอ้างอิง 1 และรหัสอ้างอิง 2 ค่ะ ที่ช่องรหัสอ้างอิง 1 ให้ใส่เลขที่ลูกค้า เช่น 1 2 3 4 5 ที่ช่องรหัสอ้างอิง 2 ให้เป็นเลขเดียวกับเลขที่เอกสาร ไม่เอาตัวอักษรข้างหน้าค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะพบกับหน้าในส่วนของทบทวนข้อมูลค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะพบในส่วนของ Cross Bank Bill Payment ค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มยืนยันค่ะ เปิดไฟล์ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี แล้วก็จะพบกับเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีค่ะ ซึ่งจะมีเป็นไฟล์ PDF และไฟล์ XML ที่มีการลงลายเซ็นดิจิทัลนะคะ ไฟล์ PDF เอาไว้ส่งให้กับลูกค้า สำหรับไฟล์ XML เอาไว้ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ สำหรับการเปิดเอกสารนะคะ สามารถคลิกที่ไอคอน PDF ค่ะ หรือว่าสามารถคลิกที่ปุ่มเลือก แล้วคลิกที่เปิดเอกสารค่ะ แล้วก็จะพบกับรายละเอียดของเอกสาร ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะพบกับข้อมูลในส่วนของ Cross Bank Bill Payment ค่ะ ดาวน์โหลดใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี การดาวน์โหลดเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ให้คลิกที่ปุ่มเลือก จากนั้นให้คลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ ทำการเปิดเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ด้วยซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Foxit PDF Reader ตรงนี้ก็จะพบกับเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีที่มีการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ ส่งอีเมลใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี การส่งอีเมลเอกสารใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ให้คลิกที่ปุ่มเลือกค่ะ จากนั้นให้คลิกที่อีเมลค่ะ แล้วก็จะขึ้นเป็นอีเมลปลายทางนะคะ ถ้าหากว่าต้องการสำเนาไปที่อีเมล ให้คลิกที่สำเนาไปที่อีเมลค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มส่งอีเมลค่ะ เมื่อส่งอีเมลสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นข้อความด้านบนว่า ส่งอีเมลสำเร็จ เมื่อผู้รับปลายทางได้รับอีเมล ก็จะพบกับเอกสารไฟล์ PDF ของใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษีค่ะ จากนั้นทำการเปิดเอกสาร PDF ของใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี แล้วใช้แอปพลิเคชันธนาคารทำการสแกน QR Code เพื่อชำระเงินค่ะ
สำหรับซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำการติดตั้งค่ะ เพียงแค่มีเว็บบราวเซอร์ก็สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ เมื่อทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt แล้วนะคะ ระบบจะทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ
ซึ่งจะออกมาเป็นไฟล์ PDF เอาไว้ส่งให้กับลูกค้า โดยสามารถคลิกส่งผ่านอีเมลที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ
และยังมีไฟล์ XML ที่ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.leceipt.com และติดต่อสอบถามได้ที่ LINE @Leceipt.